สำหรับการเริ่มต้นโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ วิธีที่1นะครับเราจะเรียก โปรแกรมนะครับโดยผ่านเมนูด้านบนนะครับ เมนู Go นะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นเมนู Go นะครับ ปรากฏอยู่แถบด้านบนนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่ พื้นเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นให้เราคลิกเมาส์1ครั้งนะครับ ก็จะปรากฏเมนู Go เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราคลิกเมาส์ที่เมนู Go 1ครั้งนะครับ ก็จะปรากฏเมนูย่อยๆนะครับ ด้านล่างอีกเยอะแยะเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ มาที่เมนูย่อยที่ชื่อแอปพลิเคชันครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ เราจะพบว่า ด้านท้ายของ เมนูย่อยที่ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Shift นะครับ สัญลักษณ์ Command แล้วก็ ตัว A นะครับ นั่นหมายความว่า เราสามารถ กดที่คีย์บอร์ดนะครับ โดยใช้คีย์ลัดที่คีย์บอร์ดได้ โดยกดคีย์ Shift คีย์ Command ค้างไว้ จากนั้นก็กดตัว A ที่คีย์บอร์ด เราก็จะเข้าสู่ เมนูนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเราคลิกเมาส์ที่ เมนูย่อยที่ชื่อแอปพลิเคชัน1ครั้งนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง ที่ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ภายในหน้าต่างแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะ ปรากฏ นะครับ โปรแกรมต่างๆมากมายอยู่ภายในอันนี้นะครับ ให้เรา เลื่อนเมาส์ไปที่ scroll bar นะครับจากแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างเพื่อหาโปรแกรม นะครับที่ชื่อ Adobe Premiere Pro CS5 นะครับ เราจะเห็นว่ามันอยู่ในลักษณะของโฟลเดอร์นะครับ ให้เราคลิกที่ไอคอนของโฟลเดอร์ Adobe Premiere Pro CS5 นะครับ1ครั้ง ภายในก็จะปรากฏนะครับ ไฟล์และโฟลเดอร์นะครับ ที่อยู่ภายใน ตัวโปรแกรมที่เราจะเรียกใช้นะครับก็คือไฟล์ที่ชื่อ Adobe Premiere Pro CS5 นั่นเองนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ2ครั้งนะครับ วิธีที่2นะครับเราจะเรียก โปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ โดยผ่านไอคอนนะครับที่ปรากฏอยู่ใน แถบ Dock นะครับคือแถบด้านล่าง ทันทีที่เราเลื่อนเมาส์มาที่ไอคอนของ โปรแกรมนะครับ ก็จะปรากฏชื่อของโปรแกรม Adobe Premiere Pro CS5 นะครับเพื่อยืนยันว่าเราได้ คลิกที่ไอคอนของโปรแกรมนะครับถูกต้อง จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกเมาส์นะครับที่ไอคอนของโปรแกรมหนึ่งครั้งครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่โปรแกรม Adobe Premiere Pro CS5 นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ค่อนข้างจะ สะดวกและรวดเร็วนะครับ